สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TopRank นะคะ ล่าสุดในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรง วันนี้มีคลิปวิดีโอมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ โดยสำนักข่าวต่างประเทศยังมีรายงานค่ะว่าพายุฝนนั้นยังคงพัดถล่มรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้หลายพื้นที่มีระดับน้ำท่วมที่สูงมากขึ้น เส้นทางสัญจรหลายสายก็ถูกตัดขาด และบางแห่งได้เกิดภาวะดินโคลนถล่ม รวมถึงพื้นถนนเกิดการยุบตัวเป็นหลุมเป็นบ่อ ส่งผลให้กาวินนิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ โดยเบื้องต้นสำนักข่าวท้องถิ่น Los Angeles Times ได้รายงานว่ามียอดผู้เสียชีวิตจากพายุฝนในช่วงฤดูหนาวนี้แล้ว อย่างน้อย สิบเก้า ราย และมีผู้สูญหายอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งอย่างไรก็ตามในช่วงนี้คาดว่าจะยังมีปริมาณน้ำฝนจากพายุทำให้เกิดฝนตามพื้นที่ชายฝั่ง และอาจจะเกิดหิมะในเขตเทือกเขาอื่นๆอีกด้วย โดยเตรียมให้ประชาชนต้องพร้อมรับมือกับเหตุน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe ช่อง TopRank เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับภัยพิบัติรอบโลกได้ที่ช่อง TopRank ทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ